สวัสดีครับวันนี้ผมจะมีสินค้ามาแนะนำนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าคือเป็นโต๊ะเหล็กพับลานเบียร์นะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับ เป็นโต๊ะพับเหล็กลานเบียร์นะครับเหมาะสำหรับลานเบียร์นะครับตัวนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดคูณเจ็ดสิบเอ็ดนะครับความสูงอยู่ที่เจ็ดสิบหกนะครับมาตรฐานเป็นโต๊ะลานเบียร์ครับจุดเด่นของเขาตัวนี้นะครับเป็นโต๊ะลานเบียร์ที่รองรับน้ำหนักได้ดีและหนาและทนนะครับเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวผมลองพับดูก่อนเนาะทางนี้ทางนี้นี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ เก็บพับง่ายตัวนี้เหล็กหน้า top เขาจะหนานะครับเหล็กหน้า top หนาขาใหญ่ครับเป็นเหล็ก เป็นเหล็กกล่องนะครับนี่ฮะเป็นเหล็กกล่องนะครับหน้า top เนี่ยครับหนาเลยนะครับรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับตัวนี้ จะไม่ใช่ โต๊ะเหมือนโต๊ะที่เขานั่งทานอาหารหรือนั่งทานก๋วยเตี๋ยวตามข้างทางนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะรับน้ำหนักได้ดีนะครับเนี่ยฮะ รองรับน้ำหนักได้ดีด้านข้างจะไม่กระดกนะครับเห็นไหมครับจะไม่กระดกขาใหญ่นะฮะ อ่าขาใหญ่แน่นนะครับเก็บง่ายพับง่ายสะดวกเหมาะสำหรับลานเบียร์นะครับตัวนี้เป็นโต๊ะเหมาะลานเบียร์เลยครับ อ่าเป็นโต๊ะเหมาะกับลานเบียร์เลยนะครับเนี่ยวางปุ๊บง่ายๆเลยรับน้ำหนักได้เยอะครับเราวางเหล้า วางน้ำแข็งวางแก้วนั่งได้สี่คนนะครับโต๊ะตัวนี้นะครับอ่าเราจะลองมาดูเก้าอี้ที่จะรถคู่กันนะครับ อ่าเป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้เหล็กพับนะครับเนี่ย อ่า จุดเด่นของเขานะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับดูนะครับความแข็งแรงนะครับ นะครับไม่ใช่กองแก๊งนะครับตัวนี้ไม่กองแก๊งนะครับเป็นเหล็กหนาเลยนะครับเป็นเหล็กหนาเลยนะครับนู่น เหล็กหนาเลย คือไม่กองแก๊งเลยตัวนี้เป็นเก้าอี้พับ เหล็กนะครับอ่าขาของเขาจุดเด่นนะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นของเก้าอี้ตัวนี้คือเห็นไหมครับเป็นขาตัว ยู ครับทั้งสองข้างเลย นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นตัว ยู เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ มันดีตรงไหนใช่ไหมครับขาตัว ยู ดีตรงที่ว่า รับน้ำหนักได้ดีขาไม่จากออกไม่แบะออกนะครับแถมมียางกันลื่นให้ด้วยนะครับสี่ข้างนะครับ มียางกันลื่นให้ด้วยสี่ข้าง นะครับตัวนี้นี่ อ่ามันดีตรงที่ว่ามันรองรับน้ำหนักได้เยอะถ้าเป็นขาธรรมดาจะเป็นขาตรง นะครับแต่ตัวนี้เป็นขาตัว ยู นะครับรองรับน้ำหนักได้เยอะนั่งแล้วไม่ไม่แบะไม่กางออกนะครับเห็นไหม แน่นนั่งสบายนะครับ อ่า ตรงกลางก็จะมีที่แอ่งรับ รองรับตูดนะครับด้านหลังก็จะมีที่แอ่งรับรับด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เหมาะเลยครับกับ โต๊ะลานเบียร์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับคู่กันเลยนะครับเก็บง่ายเบาสะดวกแต่ว่าแข็งแรงนะครับเนี่ย เก็บง่ายๆเลย อ่าเห็นไหมครับตัวนี้เหมือนกันนะครับ เก็บง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยแค่กระดกมาปุ๊บเก็บแล้วได้แล้ว ง่ายๆยกสะดวกสบายครับตัวนี้ มันมันดีตรงที่ว่าขามันใหญ่ครับตัวนี้ขาใหญ่นะครับ ไม่เหมือนอ่าเก้าไม่เหมือนโต๊ะทั่วไปโต๊ะทั่วไปบางทีเป็นขากลมแต่ตัวนี้เป็นขาเหลี่ยมนะครับเป็นเหล็กเหลี่ยมนะครับมียางกันลื่นให้พร้อมสี่ขาเลย นะครับมียางกันลื่นพร้อมสี่ขานะครับ อ่า เห็นไหมถ้าเป็นถ้าเป็นโต๊ะทั่วไปมันอาจจะเป็นโต๊ะกลมแต่ตัวนี้เราไปทำเป็นขาเหลี่ยมนะครับ อ่ามันจะรองรับน้ำหนักได้เยอะเยอะกว่าข้างนอกแล้วกันครับเยอะกว่า ตัวขากลมนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่ามันจะแน่นกว่า นะครับโดยเฉพาะหน้าท็อปที่เด่นมากหนา ไม่ก้องแก๊งนะครับนะฮะ ตัวนี้รับประกันเลยว่าแน่นอนเลยครับตัวนี้เหมาะสำหรับโต๊ะลานเบียร์ครับถ้าใครสนใจยังไงนะครับติดต่อที่ แอดไลน์ The Best Way นะครับ ขอบคุณครับ